Insight News เจาะลึกข่าวสารสาระรอบตัว สวัสดีค่ะ นี่คือ insight News จากกรณีที่กองทัพอากาศไทย ปิดน่านฟ้าสนามบินดอนเมือง เพื่อทำอีเวนต์อำลา รับส่งหน้าที่ผู้บัญชาการกองทัพอากาศ ผบ.ทอ.ในวันที่ 23 27 และ 30 กันยายน 2565 เวลา 13:45 น.ถึง 14:45 น.ทำให้เที่ยวบินดีเลย์และประชาชนจำนวนมากเดือดร้อน เมื่อวันที่ 29 กันยายน 2565 ร้อยโทธนเดช เพ็งสุข ว่าที่ผู้สมัครสสพรรคก้าวไกล กรุงเทพมหานคร เขตลาดพร้าว วังทองหลาง โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ถึงกรณีนี้ว่า ก่อนอื่นในฐานะรุ่นน้องต้องขอแสดงความยินดีต่อผู้บัญชาการทหารอากาศคนใหม่ แต่อยากจะเสนอแนะและท้วงติงถึงพิธีการในการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของท่าน ได้สร้างความเดือดร้อนให้กับประชาชนเป็นจำนวนมาก แต่พิธีการในการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดของผบ.ทอ.สร้างความเดือดร้อนให้กับพี่น้อง งดบินทั้งอำเภอเพื่อเธอเพียงคนเดียว ท่านมิอาจรู้ได้เลยว่าในระหว่างที่ท่านปิดน่านฟ้าอยู่นั้น อาจมีน้องๆนักศึกษาที่กำลังบินกลับมาสอบ อาจมีลูกที่กำลังเร่งรีบไปเยี่ยมเยียนผู้ปกครองของเขาในวาระสุดท้าย อาจมีผู้ป่วยที่กำลังรีบเดินทางไปรักษาตัว และที่สำคัญไปกว่านั้น ในสถานการณ์ที่ประเทศกำลังอยู่ในวิกฤตเศรษฐกิจ ประชาชนยังมีความยากลำบาก แต่กิจกรรมการรับส่งหน้าที่ของท่านยังใช้งบประมาณที่มาจากภาษีประชาชนอีกจำนวนมาก ร้อยโทธนเดชกล่าวอีกว่า รวมถึงค่าใช้จ่ายที่ประชาชนต้องแบกรับจากการจัดอีเวนต์ครั้งนี้ของกองทัพอากาศ การบินครั้งนี้จากภาพถ่ายที่เห็นใช้เครื่องบินทั้งหมด 9 ลำ ใช้งบประมาณเฉพาะค่าใช้จ่ายสิ้นเปลือง เช่น ค่าน้ำมัน 2,650,592 บาท ตลอดการบินทั้ง 3 วัน ไม่นับค่าใช้จ่ายอื่น เช่นค่าสนามบิน ค่าบุคลากร ค่าจัดพิธีกรรม และที่เรามองไม่เห็นคือความเสียหายทางเศรษฐกิจที่มาจากค่าเสียโอกาสของประชาชน ถ้าเราคิดเฉพาะความสิ้นเปลืองของอากาศยาน การขึ้นบินต่อชั่วโมงของฝูงบินกองทัพอากาศในครั้งนี้ แบ่งเป็นเครื่องบินคริปเพน 4 ลำ มีต้นทุนลำละ 99,023 บาท 83 สตางค์ต่อชั่วโมง คิดเป็นเงิน 396,095 บาท 32 สตางค์ต่อวัน บิน 3 วัน คิดเป็นเงิน 1,188,286 บาท เครื่องบิน T-50 3 ลำ มีต้นทุนลำละ 94,297 บาท 73 สตางค์ต่อชั่วโมง คิดเป็นเงิน 282,893 บาท 19 สตางค์ต่อวัน บิน 3 วันคิดเป็นเงิน 248,680 บาท เครื่องบิน F-16 2 ลำ มีต้นทุนลำละ 102,271 บาท 7 สตางค์ต่อชั่วโมง คิดเป็นเงิน 204,542 บาท 14 สตางค์ต่อวัน บิน 3 วันคิดเป็นเงิน 613,626 บาท รวมค่าดำเนินการ 2,650,592 บาท ผมขอฝากการบ้านและข้อเสนอแนะข้อนี้ถึงผู้บังคับบัญชาสูงสุดว่าการขึ้นสู่ตำแหน่งสูงสุดที่จะถูกพูดถึงต่ออย่างเป็นตำนานไม่จำเป็นต้องจัดใหญ่โตเสมอไปแต่ควรคำนึงอย่างรอบคอบถึงการใช้ภาษีประชาชนไม่สร้างความเดือดร้อนผู้อื่นและดำรงตำแหน่งสูงสุดนี้ด้วยความมีเกียรติอย่างซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่รักของผู้ใต้บังคับบัญชาและอยู่เคียงข้างประชาชนเพียงแค่นี้ตำแหน่งที่ท่านดำรงอยู่จะกลายเป็นตำนานกล่าวขานโดยไม่ต้องจัดงานรับส่งให้ใหญ่โตด้วยความเคารพรักร้อยโทธนเดชกล่าว27 กันยายน 2565 นายณัชชาบุญชัยอินสวัสดิ์ สส.กรุงเทพมหานคร รองเลขาธิการพรรคก้าวไกล กล่าวถึงกรณีกองทัพอากาศปิดน่านฟ้าสนามบินดอนเมืองโดยไม่สนใจความเดือดร้อนของประชาชนเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและยังมีวัฒนธรรมนี้ส่งต่อกันจากรุ่นสู่รุ่นในยุคสมัยนี้ ถ้าเช่นนั้นผบ.ทร.จะส่งมอบตำแหน่งไม่ต้องปิดน่านน้ำไทยหรือผบ.ทบ.จะส่งมอบตำแหน่งไม่ต้องปิดประเทศไปเลยหรือผมมองว่าเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสมและไม่คำนึงถึงความเดือดร้อนของประชาชนซึ่งประชาชนจะจดจำผบ.ทอ.ที่เข้ามารับตำแหน่งใหม่ว่าสร้างความเดือดร้อนไปตลอดนายณัชชากล่าวอีกว่าที่ผ่านมากองทัพมักเอาความเดือดร้อนของกำลังพลหรือทหารชั้นผู้น้อยมาเป็นข้ออ้างในการของงบประมาณแต่เมื่อได้รับงบแล้วกลับนำไปใช้แต่กับเรื่องแบบนี้โดยเอาไปดูแลคนใหญ่คนโตหรือผู้บังคับบัญชาไม่ได้เกิดประโยชน์ต่อกำลังพลอย่างเต็มที่ส่วนกรณีที่อ้างว่ารันเวย์ส่วนหนึ่งในสนามบินดอนเมืองเป็นของกองทัพอากาศนั้นในภาวะสงครามรันเวย์และสนามบินเป็นของกองทัพอากาศแต่ในภาวะปกติต้องเป็นของประชาชนจะมาอ้างว่าแบ่งให้ประชาชนใช้และทวงบุญคุณเป็นเรื่องที่ไม่ถูกต้อง ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากกรุงเทพธุรกิจและข่าวสด อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ได้นะคะสวัสดีค่ะ